สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์มารินนะคะ วันนี้หนูจะมารับหน้าที่แทนแม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูอย่าเอามือบังค่ะ
ปุ้งจริงปุ้งจริงจริงก็ปุ้งจริง
อ๋อไปนู่นอีกแล้ว ดูมารินดูหน้ามาริน ข้าวมือแรกตอน6 เดือน มาเร็วอยู่นี่ค่ะ ยังไงวะงง
ตีเข้ามา
ทำเป็นรูปหัวใจทำเป็นรูปอะไรดี
ไม่ต้องเยอะ รูปอะไรก็เอา
จะสำเร็จไหมทุกคน
The future is now.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาริน 6 เดือนแล้วนะคะ เร็วมากเลยเวลาผ่านไปเร็วมาก วันนี้เราก็เลยจะมาแบบอัปเดตพัฒนาการน้องมาริน 6 เดือนให้ฟัง น่าจะเป็นพัฒนาการโดยทั่วไปของเด็กตอนอายุ 6 เดือนนี่แหละ ตอนนี้นะคะหนูก็จะชอบหยิบจับมีความต้องการมากขึ้น เลือกของเล่นบางทีแบบเราให้เขาเล่นอันนี้เขาก็แบบยังไม่อยากเล่นอันนี้เขาก็จะแบบหันมองอยากหาอันอื่นอะไรเงี้ยที่เขาแบบอยากจะเล่นอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้หนูทำได้ก็คือหนูคืบไปแล้วนะคะ
ใช่คืบเก่งมาก ตอนแรกเราคอกเราใช่ไหมครับ เราเปิดไว้อยู่ ตอนนี้คอกเราต้องปิดละ
แล้วก็ให้ฝึกคืบแบบเอาของเล่นวางพอเขาขึ้นมาถึงของเล่นชิ้นนี้ แล้วก็ออกแล้วก็ให้ขยับไปเรื่อยๆเขาก็แบบคืบได้ไกลมากขึ้น
เริ่มแรงดีแล้วด้วย
เริ่มแรงดีแล้วด้วยค่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยถึงแล้ว ว่ายน้ำมาเลย ป๊าหัวเราะเสียงดัง หนูตกใจเลย แมวอันนั้นแทนนะคะหันตามเลยหันตามไปบอกมาได้มารินอันนี้ลูกมารินอันนี้แก้เขินไปเล่นช้างแทนก็ได้คือไม่นี่เอ้ยใช้มือก็ได้ อ้าวไปนู่นอีกแล้ว อ๋อไปนู่นอีกแล้ว อดไม่เอาเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ย โอ้ย เปลี่ยนมาหยิบอันนี้เล่นแล้วโอ้โห ตอน 6 เดือนเราก็เลยให้ลองทานข้าวครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นข้าวที่เรามาบดผสมกับน้ำนม ก็ให้เริ่มจากแบบช้อนหนึ่งก่อน ซึ่งก็ตลกมากเรียกเขาแบบตอนทานข้าวครั้งแรกก็ตลกมากๆเลยบดข้าวให้มารินนะคะ มาริน 6 เดือนแล้วกินข้าวได้แล้วนะ กินข้าวบดครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะอุ้ย ดูมารินดูนะมาริน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้าวมือแรกตอน 6 เดือน มาเร็วอยู่นี่ค่ะ ชอบไหมชอบไหม อุ้ยชอบกินนะเนี่ย คำใหญ่ไปเหรอคะ อุ้ยเขาชอบกินน่ะแลบลิ้นรอเลยอ่ะ ได้ผลเกินคาด ได้ผลเกินคาดนะเนี่ย อุ้ยดูอยากกินอีกเอ้ยอยากกินอีก <laughs> อยากกินอีกอยากกินอีกเนาะเนาะเนาะพรุ่งนี้มากินต่อค่ะ ชอบชอบชอบเป็นไปได้ด้วยดีนะ คือเขาชอบทานข้าวแล้วก็ให้ทานข้าวผสมน้ำนมก่อนประมาณ 2-3 วันแรกแล้วก็ดูแบบไปได้ด้วยดีแล้วก็เลยเราเอาแบบแครอทผสมไปด้วย แล้วก็ work กินได้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ปรากฏว่าไปประมาณชอบกินมากกว่านมซะอีกตอนนี้
ใช่ แล้วกินน้ำแล้วด้วยนะ มารินเพิ่งได้ดื่มน้ำครั้งแรก
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเราให้กินข้าวก็จะต้องกินน้ำด้วยนะ มาแล้วหนึ่งสองสาม <laughs> อร่อยไหมคะ <laughs> โอ้เล่นใหญ่เลย วันนี้กินฟักทองนะคะโอ้โหอยากกินอยากกิน <laughs> มาค่ะ รสชาติใหม่ค่ะมัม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 โอ้จับเองเลยค่ะฟักทองค่ะ 1 2 3 อร่อยสุดๆเลยค่ะฟักทองเริ่มกินเก่งละเริ่มไม่แปลกละ โอ้โห
ง่วงง่วง
พอเราจะมาถ่ายก็ง่วงเลยนะคะง่วงโชว์เลยนะคะมารินเริ่มจะง่วงแล้วเนี่ย
ง่วงแล้วค่ะ แบตอ่อนแล้วครับ อาการนี้จะเป็นแบตอ่อนอาการขยี้ตา
ใช่อันนี้ก็เป็นอาการของ
อาการตาลอยๆ
ใช่ ทำอะไรกันคะสาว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 
สาว
สาวสาวเลยนะ
ค่ะ สาว
ทำอะไรเบเกิลนะคะวันนี้
เบเกิล มาลินกินได้หรือยังมาลิน
ไม่ทำให้กินหนึ่ง
ทำเป็นหรือเปล่า
เอาว่ะ เป็นแล้วเหมือนถามใครถามผมเหรอ
ถามเจมส์
เคยทำแล้วใช่ไหมแต่เราลองมาดู
ใช่ครับแต่ไม่เป็นก็ต้องลองกินดูใช่ไหม
ส่วนเราทางนี้เรามาเชียร์กันนะคะมาริ
ใช่ เราอันนี้ปั้นอะไรครับ
หัววันนั้นเอานี้ไป
นกองเชียร์ เอ๊กองเชียร์กองเชียร์ทำลายร่างกายเหรอคะ
ร้อย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ตีเหรอ
ทำแทนแม่หน่อยลูก
แล้วเราต้อง
แล้วเหมือนเคี้ยวด้วยนะเมมปากด้วย ตีเอาเลยเอาเลยตี
ตีตีอ๋ออีกด้วย
มารินทำอะไรร่างกายเนี่ยมินโอ้โหดู
โอ้สนุกสนุก
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
เปลี่ยนตำแหน่ง
มันเคี้ยว
แต่นี่มันก็คนละตำแหน่ง
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์มารินนะคะวันนี้หนูจะมารับหน้าที่แทนแม่นะคะ หนูจะขอมาเป็นคนดำเนินรายการวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาดูพี่ๆเขาทำเบเกิลกันค่ะวันนี้เราจะมาดูอย่าเอามือบังค่ะ
เหมือนแค่มารินเลย
แค่มาเล็กมากเลย
โอ้ยมารินน่าจะแก้มแดงแล้วค่ะถ้าตีแรงขนาดนั้นนะคะ
A few moments later.
แอบดูสิคะถึงไหนแล้วคะว้าวพองตัวใหญ่เท่านี้แล้วเนี่ย
โอ้
นี่ ว้าวมินไปดูวิธีการทำไปแล้ว
ว้า
เหรอ
ว
มินมีไอเดียอยู่ว่ามันต้องทำยังไงขอช่วย
ได้ทำเป็นก้อนกลมๆอ่า
ทำเป็นก้อนก่อน
ยังไงวะงง
ตีเข้ามาเอาหมุนไป
เอาเหมือนซาลาเปาเหมือนซาลาเปา
เอาสวยๆนะถ้าไม่สวยโยนทิ้งนะ
ทำเป็นรูปหัวใจทำเป็นรูปอะไรดี
ไม่ต้องเยอะ รูปอะไรก็เอาต้องแน่นเหรอ
แน่นลองจับดูดิลอง texture มันจะนิ่มนะมันจะ
เรา
อยากทำแบบเป็นรูปแปลกๆ
แน่น
นี่ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วย
กูทำเป็นเปีย
พี่เมย์แป้งจะแข็งหมดแล้วนะ ยังตัดสินใจไม่ได้เลย
ว่าทำเป็นเปียดีกว่า
โอ้โหฉีกฉีกเลย
อันนี้น่าจะพัง
พังพัง
ห้ามฉีก ห้ามฉีก
ของมินกับเจมสวยสุดแน่นอน
เจาะรูยังไงก่อน
เจาะลงไปเลยเจาะลงไปเลย
เปล่าอ่ะ
ทำไมของคนอื่นเขานูนๆแบบ
ก็มือโดนดูไปฉีกมันนะมันไม่รู้มันห้ามฉีก
ไม่แต่แป้งมันไม่เรียบเลยอ่ะ
ของมิวทำเป็นเบเกิลจิ๋วนะคะก็คือจะสัดส่วนเล็กกว่าคนอื่น
ทำอีกอันหนึ่งเลยทำอีกอันหนึ่งเลยเร็ว
อันนี้เอาจริงนะ ทำได้แล้วค่ะ ไม่เห็นได้อ่ะยังไง
ไม่มีแว็กซ์
เจมาช่วยเจมิวหน่อยเซ
แล้วหมุนลงมา
เหนียวหนึบมากมันไม่อยู่ตรงกลาง
เบเกิลเบี้ยวๆหน่อย
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะอ๋อมันคือการเอามาทอดในน้ำเหรอ
ต้มครับ
ต้มก่อน
ทอดด้วยน้ำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของใครจะสวยสุดของมิวแน่นอนเราต้มเสร็จแล้วเราก็ไปอบนะคะ แล้วเราจะต้มเพื่ออะไรนะคะให้มันเหนียวเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้เราทำการทดลองอันหนึงต้มด้านละ1 นาทีอีกอันหนึงต้มด้านละ30 วิเพราะว่าเขาบอกว่าต้มนานมันจะเหนียวกว่า
อ๋อต้มน้ำมันจะเหนียวกว่าเราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่เราจะต้องต้มแล้วมันค่อยไปอบด้วยอ่ะ
เป็นวิธีการทำอยู่แล้ว
น่าจะน่าเกลียดทุกวันเลยอันเนี้ยจำไม่ได้แล้วแต่ของใครการทาเยอะมันดีหรือไม่ดียังไงบ้าง
แค่ทำให้ขึ้นสี
เราทำให้เป็นสีเฉย
ทาเยอะ
โอ้ถ้ามันเยอะไปมันก็จะเป็นไข่ต้มหมด
คือถ้าทาเยอะมันจะกลายมีไข่ต้มอยู่ข้างบนเบเกิลนะคะแต่ก็ต้องทาแค่นิดเดียวเพื่อให้มันขึ้นสีนะคะจริงๆอ่ะมันต้องใช้แบบพู่กันทาแต่เผอิญว่าเราไม่มีพู่กันสมมติว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยเราก็ทำ
200เท่าไหร่นะเจ
ไข่ดาว
220ครับ
ทานกับเบเกิลได้ว่ามี onion เราจะไม่ต้องทาสีอีกอุ้ยเยอะไปหน่อยแล้วเนี่ย
ร่วงหมดเลย
จะสำเร็จไหมทุกคน
มาเบอร์รี่งอมแล้ว
ม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยว
อันนี้หวานอร่อยนะสงสัยต้องปลูกมากขึ้นแล้วแหละเพราะว่าอร่อย
ปลูกเยอะเราปลูก9ต้นเดี๋ยวรอมันโตก่อนมันมี3สายพันธุ์ทั้งหมด
ให้ลองชิม
อร่อย
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะงาเรียนเปรี้ยวอ่ะ
เพลินเลยนะแบม
โอ้ยโอ้โห
มารอกินนะคะ
เฮ้ย บึ้ม ตกใจเลยมันตกใจเลย เต็มปากเลย ปุ้งจริงปุ้งจริงจริงก็ปุ้งจริง ปุ้งจริงถ้าหัวเราะเธอมันมากเลยวันนี้
ขาแบบว่าอยากจะเต้นมากเลยอ่ะ
ปุ้งจริงจริงก็ปุ้งจริงจริงก็ปุ้งจริง
จะทำให้หลานบ้าจี้หรือเปล่า
ดนตรีมานี่มาเลยนะ
ร้อน
น่ากินนะ มีชีสด้วย
เบเกิลเบเกิลหัวมาริน
นี่ก็เบเกิล
อันไหนของใครนะ นี่ของ
ว้าวมารินดูแล้ว
มิ้น นี่ของเจมเหรอ
ใช่ครับ
นี่ของเตย นี่ของพี่มิว เบี้ยวเบี้ยว เอามาชิมหน่อยสิ ต้องฉีกออกมาแบบควันฟุ้งอ่ะ
กลับยังไงก่อน อันนี้ขนมปังหินปลาหัวแตก
ลองทิ้งไหมลอง
ว้า
สุกนะคะ
มันเหนียวมากเลยอ่ะ
ลองอีกไหมครับ
Oh no ไปแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
เจมแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองโคตรร้อน
โอ้ไม่กันนะ
พอไหวไหม
อร่อยเลย
ตัวมาก
มากเลยอะ
อร่อย
แล้วผมไม่ลงมือเลย
นี่ต้องป้ายครีมชีสลงไป
โอ้ยแม่มาหนูมองแบบเศร้ามากเลยลูก
อร่อยมาก
อันนี้ไปฝากพี่เซน
ก็ได้อยู่ได้อยู่
บอกว่าพี่มิวปั้นเอง
อันนี้เอา
พี่เซนได้แอปเปิลครึ่งลูก ตกใส่หัวมาเลยนะครับ
เยี่ยมมากแล้วมีความกรอบนอกนุ่มใน texture มันดีมากเลย
จะเอาอันเล็ก พอทำอาหารนะคะเราก็เลยจะต้องพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การทำอาหารในครัวซะหน่อย อุปกรณ์ส่วนใหญ่ของในครัวเราก็ใช้ Hafele นะคะ Hafele นี่นะคะเขาเข้ามาประเทศไทยเกือบ 30 ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะ มาตรฐานเยอรมันค่ะ อย่างอันนี้นะคะเตาเมื่อกี้นะคะที่เราใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรต้มเบเกิลของเรานะคะก็จะเป็นเตา induction นะคะ3เตา3หัวนะคะ เป็นแบบระบบอัตโนมัติเป็นแบบ touch screen เอานะคะ สามารถปรับระดับความร้อนได้ 9 ระดับนะคะ แล้วก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วยก็คือแบบสมมติว่าถ้าความร้อนแบบสูงพอสูงมากแล้วเขาก็จะตัดอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยนะคะนี่แล้วแผ่นอันนี้นะคะเขาก็จะทำจากเซรามิกนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ที่เป็นเครื่องดูดควันนะคะ อันนี้ก็สามารถดูดควันได้ทั้งหมด 3 ระดับเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบสัมผัสอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นแผ่นสแตนเลสกรองน้ำมัน 2 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็มีแผ่นกักเก็บน้ำมันข้างในด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเครื่องล้างจานนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองที่แบบไม่มีเวลานะซ่อนไว้ข้างในแบบนี้ได้เลย มีทั้งหมด 6 โปรแกรมนะคะ ก็จะแบบมีล้างอัตโนมัติล้างแบบประหยัดล้างแบบสะอาดพิเศษอบแห้งทำได้หมดเลย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆด้วยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นครัวไทยนะคะ ซึ่งเราก็ใช้ของ Hafele เหมือนกันนี่จะเป็นเตาแก๊สนะคะที่มี 2 หัวหลักแล้วก็ 1 หัวเสริมทำจากกระจกนิรภัยสีดำส่วนอันนี้นะคะก็เป็นมอเตอร์คู่นะคะคือจะแบบดูดอากาศได้เร็วแล้วก็แรงยิ่งกว่านะคะนี่สามารถปรับระดับได้ 3 ระดับ แล้วก็จะมีแผ่นกรองน้ำมันนะคะ ที่มาทำจาก stainless steel นะคะถึง 3 ชั้นเลย แล้วก็มีถาดสำหรับเก็บน้ำมันอยู่ข้างในด้วยค่ะตู้เย็นอันนี้ก็เป็นของ Hafele เช่นกันนะคะ ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันว่าดีตรงที่เขามีระบบเร่งความเย็นด้วยค่ะสมมติบางทีเราแบบซื้อของมาเยอะแล้วเราแบบรีบทานตอนเย็นๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถตั้งเป็นระบบเย็นแบบเร่งความเย็นได้เขาก็จะทำให้มันเย็นเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีระบบที่แบบสมมติว่าเราปิดตู้ไม่สนิทมันก็จะร้องเตือนเราก็จะได้รู้ว่าเราปิดตู้ไม่สนิทแล้วก็ประหยัดไฟด้วยค่ะ สวยจังเลยชุดนี้ จะกลับแล้วเหรอคะ จะกลับแล้วค่ะ ยังไงแล้ว กลับแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็ Subscribe ให้มารินด้วยนะคะ มารินยูทูบเบอร์หน่อยพูด